สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อกว่า 2 ปีที่แล้วทาง BangkokOnSite ได้เคยพาทุกคนมาเจาะลึกข้อมูลสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อ สถานีรถไฟหลักแห่งใหม่ของกรุงเทพและประเทศไทย ที่รองรับทั้งระบบรถไฟฟ้าในเมือง รถไฟชานเมือง และรถไฟทางไกลระหว่างจังหวัด แล้วก็ยังเป็นสถานีรถไฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วย มาในวันนี้ ShortOnSite ก็จะพาทุกคนกลับมาชมภาพบรรยากาศล่าสุดของที่นี่กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เปิดใช้งานมาได้ราว 3 ปีเนี่ย สถานีกลางแห่งนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับทั้งทางบวกและทางลบจากผู้ใช้งานมากมายในหลายประเด็นเลย ซึ่งจากเสียงสะท้อนเหล่านั้นที่ผ่านมาก็ได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว ในขณะที่อีกหลาย ๆ อย่างก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ อย่างแรกที่เพิ่งจะเปลี่ยนไปไม่นานนี้เอง แล้วก็สังเกตเห็นได้ชัดเจนมากเลย ก็คือการติดตั้งป้ายบอกทางรูปแบบใหม่ รวมทั้งดีไซน์จอแสดงข้อมูลการเดินทางแบบใหม่ ที่มีความชัดเจนสวยงามขึ้นมาก แต่เจ้าป้ายใหม่เหล่านี้ก็ยังไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ อีกกว่าครึ่งหนึ่งของตัวสถานีก็ยังใช้ป้ายหน้าตาเดิมอยู่นะครับ นอกจากนั้นจากการสำรวจความคิดเห็นของผู้ใช้งานหลายคน ก็มองว่าแสงสว่างภายในสถานียังค่อนข้างน้อย และการตกแต่งบวกกับแสงไฟสลัวๆทำให้ภาพรวมของอาคารมีโทนสีที่ดูอึมครึม ไม่สว่างสดใส และบรรยากาศหลายจุดก็ดูวังเวงโดยเฉพาะตอนกลางคืน ซึ่งประเด็นนี้ก็ยังคงไม่ต่างไปจากเดิมเมื่อตอนเปิดใหม่ๆครับ ส่วนเรื่องร้านค้าภายในสถานีที่เคยมีข่าวว่าจะประมูลหาเอกชนเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่พาณิชย์ อันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร ร้านค้าที่มีอยู่ในปัจจุบันยังมีจำนวนน้อยมากเมื่อเทียบกับขนาดพื้นที่ที่กว้างขวาง และแต่ละร้านก็เป็นร้านที่จัดหาเข้ามาและบริหารจัดการโดยทางรฟท.เองด้วย ซึ่งก็มีหน้าตาอย่างที่เห็นอยู่นี้เลยนะครับ เห็นแบบนี้ทางเราก็ได้แต่หวังว่าทางรฟท.และกระทรวงคมนาคม จะใส่ใจในด้านภาพลักษณ์และการบริการของสถานีรถไฟที่มีศักยภาพสูงแห่งนี้ให้มากขึ้น ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าอะไร เราจะกลับมาติดตามนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแบบละเอียดต่อไปครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ